สวัสดีครับ ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามสมาชิกนะครับ ที่ติดต่อกันมาและสอบถามกันมาว่า หลังจากประสบอุบัติเหตุแล้ว มีปฏิกิริยาอะไร ที่จะวัดได้ว่าความรู้สึก หรือเซลล์ประสาทจะกลับคืนมานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สมาชิกหลายท่านที่ติดตามทาง Facebook เก่าของผมนะครับ ตอนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโดนแฮ็กข้อมูลไปนะครับ แต่ก็ยังมีสมาชิกเก่าๆยังพอติดต่อกันอยู่ได้อยู่ก็เลยถามกันมานะครับ นะครับทีนี้สัญญาณนะครับ สัญญาณที่บอกได้ว่าความรู้สึกนั้นจะกลับคืนมานั่นก็คือ1นะครับ เราจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนข้างในตัวข้างในร่างกายเรานะครับ หลังจากที่เราได้ทำการนวดกายภาพบำบัดนะครับมันจะร้อนนะ ร้อนทั้งตัวเหมือนผมเนี่ยก็คือ ผมกระดูกคอมันเคลื่อนนะครับ กระดูกคอมันเคลื่อนไหลแล้วก็แขนขาเนี่ยขยับไม่ได้มา1 ปีเนาะ1 ปีครับผม1 ปี แล้วมันพอมันจะเริ่มขยับได้เนี่ยมันหลังจากที่ผมโดนนวดเนี่ยมันจะร้อนข้างในครับ ร้อนปวดแสบปวดร้อนปวดทรมานมาก แต่อดทนเอาครับ ถ้าไม่อดทนไม่ฟื้นแน่ครับ อาการปวดแสบปวดร้อนมันคือเซลล์ประสาทมันกำลังจะทำงานนะ ขอให้ทุกท่านจำไว้นะครับผม